โอเค <coughs> เนี่ย ปัญหาตัวหนึ่ง คอมดัง คอมดังเนี่ย ตรงนี้เลย ถ้า มันสะเทือนพอแท่นสุด เราต้อง ซ่อม แก้กันสะเทือนโดยการ รองเท้าเก่าเลยเกือบหาง ยัดเข้าไป ถ้าเปลี่ยนแท่น ถ้าเปลี่ยนแท่นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า เราจะต้องได้รื้อ ออกหลายอย่างเพื่อๆได้ตัดท่อด้วย เราต้อง แก้ปัญหาด้วยกัน ใช้รองเท้าเก่ายัดเข้าไป หายครับ ไม่ต้อง อย่างอื่น เกือบห้างเขานี่แหละ ยัดเข้าไปใต้นี่เลย โชคอัพ <laughs> เป็นยางรอง ถ้าดังอีกก็ยัดเข้าไปใหม่บางทีมันถอยออกมา โอเค ล็อกอันนี้ให้ ดีก่อน เสียอยู่หลายอย่างนะครับตัวนี้ก็ มีอยู่สองอาการอาการพัดลมดังแล้วก็ อีกอาการหนึ่งก็คือปิดสวิตช์แล้วก็ยังไม่ดับอีก <laughs> สวิตช์น่าจะช็อตแล้ว ปิดสวิตช์ก็ไม่ดับ <laughs> อยากทำงานอยู่ โอเค อันนี้ต้องหมุน ใส่ตัวนี้ ใส่พัดลมต้องหมุนหมุนมาหมุนมาหารังผึ้งนะครับ หมุนมาหา รังรังผึ้งระบายความร้อนครับ จานมัน โอเค คลิปนี้ เดี๋ยวจะลองละ ประกอบเรียบร้อย แต่อาการหนึ่งเดี๋ยวค่อยซ่อมมัน คือสวิตช์ สวิตช์ที่เปิดแล้ว ไม่ดับ เอาละครับทำงานแล้ว อ่า โอเค ทำงานปกติ เอาไปใช้ต่อได้ครับ ถ้าดูคลิปตั้งแต่ต้นก็จะ เห็นอาการแรกแล้วครับคือคือเสียงดัง เสียงพัดลมดังมาก มันลักษณะเหมือนลูกปืนแตกเหมือน หลายๆอย่าง แต่เราพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเกิดมาจากพัดลมหรือเกิดมาจากคอม แล้วก็ ให้ปิดสวิตช์ แต่เผอิญตัวนี้ ปิดแล้วปิดสวิตช์แล้วมันก็ไม่ดับ มันยังอยากทำงานอยู่เดี๋ยวจะปิดให้ดูนะฮะ สถานะไฟปิดแต่ว่า คอมก็ยังทำงานอยู่ปกติ แสดงว่า ตัวสวิตช์นี่มันไม่ตัดต่อเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนสวิตช์ก่อน เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอาไว้ข้างหลังเพราะว่า ตอนนี้ก็เอาให้ตู้แช่มันทำงานก่อน เดี๋ยวของข้างในมันจะเน่าเป็นของสด เนี่ยฮะ อันนี้ทำงานแล้วเดี๋ยวผมกลับมาจากในเมืองก่อนเดี๋ยวผมจะมาทำความสะอาดข้างบนตู้รู้สึกว่าจะ รกมาก แล้วก็ จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ตู้แช่ไม่ค่อยเย็น ขี้ฝุ่นเยอะ ยักใยเยอะฮะเพราะมันอยู่ในที่อับที่แคบ ลักษณะการติดตั้งตู้ก็ ชิดผนังเกิน ข้างบนก็ชิดผนัง ไม่เป็นผลดีกับตู้แช่ครับ แต่ด้วยพื้นที่มันจำกัดก็ ต้องยอมรับสภาพไป <laughs> ครับผม วันนี้บ่าวลิน บ่าวลินถิ่นภูไทยก็ขอบคุณสำหรับ พี่น้องทุกท่าน เพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปนะครับก็ ถ้าถูกใจหรือว่ามีประโยชน์ต่อท่านก็ ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ